ผมตั้งประเด็นอย่างนี้ครับผมนะก็คือจะถามสำหรับบุคคลทั่วไปที่กำลังเข้ามาศาสนาพุทธอะครับ
อืม
จะถามผมนะว่า
ไม่ใช่กำลังแหละเขาเป็นกันอยู่เลยแหละ
อะไรคือ ใช่ ผมก็เลยถามผมนะว่าอะไรคือศาสนาพุทธครับผม
อืม ความจริงแล้วศาสนาพุทธก็ต้องไปเน้นที่ว่าพระเจ้าท่านค้นพบอะไรมากกว่า
ครับ
แต่นี้ตอนเนี้ย ศาสนาอื่นๆเนี่ยเขาเข้ามาแล้วก็นับถือปั๊บเขาก็เอาความเชื่อที่เขามีอยู่เดิม เข้ามาอิงด้วย แต่นี้เวลาถามอะไรอันนี้เป็นจริงไหมการทำบุญอย่างนี้ได้อย่างนี้จริงไหม พระเจ้าท่านตรัสว่าได้จริง เป็นอย่างนี้จริงไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่ม ก่อนที่คนเราจะ มันก็เหมือนการบำเพ็ญแต่ความจริงแล้วเป็นการทดลองทำซ้ำๆยิ่งคนที่อยู่ในสายศรัทธา พวกศรัทธา ก็จะ ชอบเรื่องทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วศาสนาอื่นหรือลัทธิอื่นๆเนี่ย
ครับ
เขามีพวกที่ทำฌานทำสมาธิแล้วมันไปเห็น ว่าผู้ที่ตายแล้วเกิดไปเป็นอะไรอย่างไง คือไปเห็นนรกไปเห็นสวรรค์เป็นอะไรอย่างนี้ ทีนี้นรกเนี่ยมันลำบาก เขาก็ไปดูว่าทำอะไรถึงได้ไปอยู่ที่สบาย แต่นี้ก็เลยเออเนี่ยมันทำอย่างนี้ทำทำกรรมอย่างนี้จึงไปอยู่บนสวรรค์
ครับ
ก็มีการทำบุญทำทานอะไร สิ่งสิ่งดีๆก็เลยขึ้นไปอยู่ที่สวรรค์ได้ไปอยู่ไปครองความสุขอยู่ แต่นี้เจ้าลัทธิหรือเจ้าศาสนาอื่นก็ไปเห็นสวรรค์ ก็เลยพาคนไปสวรรค์ อาจจะไปเห็นกับ ผู้ที่อยู่บนสวรรค์ แล้วเสร็จแล้วก็ เขาก็บอกว่างั้นจะพาคนมาที่นี่หรือว่าทางนั้นบอกให้พาคนมาที่นี่โดยการทำเหมือนกัน ครั้งหนึ่งเคยเคยคุยไว้เรื่องพระพุทธเจ้าท่านสอน ความจริงเหมือนคนมันเป็นโรค คนเราเป็นโรคอยู่ แต่นี้การที่จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บมันหายคือโรคทางจิตนะ
ครับ
จะทำให้หายสุดเลยเนี่ยมันต้องเอาออกให้สุดแต่นี้คนที่จะรักษาเนี่ย เขาเป็นแค่ไหนเขาก็รักษาคนได้แค่นั้น เมื่อเมื่อนั่งสมาธิหรือปฏิบัติธรรมไปแล้วไปเห็น ว่ามัน มีสวรรค์มีอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าทำอะไรถึงได้ไปอย่างนั้น ก็เลยให้คนทำแค่นั้นรักษาได้แค่นั้น
ครับ
แต่มาถึงพระเจ้าเนี่ยท่านไปค้นพบว่าถึงจุดที่มัน มันไปเหนือบุญเหนือบาปหมด จนกระทั่งมันไม่เกิด ตรงนี้คือความต่างของของพุทธศาสนากับศาสนาอื่นๆที่เป็น
ครับ
ที่พอศาสนาอื่นที่มีความเชื่อเดิมเข้ามาเข้ามาในศาสนาพุทธ เวลาท่านว่าพระเจ้า ตัดอะไร เขาก็พยายามแล้วเวลาเขาเขียนรวบรวมพระไตรปิฎกมันก็เลยมาติดมาเต็มหมด ติดมาเรื่องการทำโน่นทำนี่แล้วเสร็จแล้ว กบลองคิดดูดิ คนทำบุญเราหวังว่ามันจะตอบแทนอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันเหมือนการลงทุนที่เป็นแบบโลกโลกเลยไหม คือโลกต้องลงทุนไปเท่านี้แล้วก็จะได้คืนเท่านี้
มัน มันก็ มันก็หวังเลยขึ้น
ไปลงทุนทำ
มันขึ้นต้นด้วยขอให้บุญนี้จง
นั่นแหละ
ส่งผลให้ข้าพเจ้า อ่าเป็นอะไรอยากได้อะไรล่ะก็ก็ลงไปเติมไป
พิธีกรรมเป็นพิธีกรรม ถ้าขออย่างเงี้ยถ้าขออย่างเงี้ยเป็นพิธีกรรม อย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นพิธีกรรมซึ่ง เหมือนที่เอ็มโพสต์ไว้อะ
ครับ
ที่มาถาม ถามว่า จะ ศาสนาพุทธเนี่ยจะต้องทำยังไงพระเจ้าบอกว่าต้องปฏิบัติต้องลงมือปฏิบัติต้องทำ
ครับ
ต้องเดินข้ามไปฝั่งโน้นถ้าขืนขอร้องอยู่ขอโน้นขอนี่ ขอว่าจะไปฝั่งโน้นแต่ขออยู่ฝั่งนี้อธิษฐานขออยู่ตรงนี้ ขอนั่นขอนี่ก่อนแล้วพอได้ครบแล้วจะไปอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
มันก็ไปไม่ได้ แต่คนที่เขาก้าวเดินอาจจะไปที่น้ำตื้นหรือต่อเรือต่อแพต่อข้ามเรืออะไรนะเขาพยายามทำ แล้วเขาก็ฟังผู้ที่ข้ามไปแล้วแล้วกลับมาบอกว่าจะข้ามไปอย่างไร ไปตรงนั้นสิไปอย่างนั้นสิจึงจะข้ามไปได้ แต่นี้ปัจจุบันนี้มันไม่แต่แล้ว พอเจือเข้ามาปั๊บก็ต้องบำเพ็ญก่อนต้องอย่างง้นก่อนต้องอย่างนี้ก่อนมันก็เลย
ได้ครับ
ติดอยู่กับการที่ต้อง ต้องให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ก่อนซึ่งจริงๆคนที่ ความคิดเขาเบื่อ
มันก็คือเอ่อคนเราคิดว่านิพพานมันไปยากเลยก็ขอแค่ไปแค่สวรรค์พอสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์เราก็ <laughs> ไปอยู่บนสวรรค์แล้วพอแล้ว
อ่าอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่ที่คน ก็ถ้าอยู่แค่นี้ก็แสดงว่ารักษาโรคไม่หาย
ใช่ไหม เออกูไม่ลงนรกกูอยู่บนสวรรค์กูก็เออไม่เดือดร้อนแหละ
สบายแล้วแล้วต่อไปจะเป็นยังไงชีวิตข้างหน้า
อืม